ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเมื่อวานมาตัวรองแปด เจาะไม่เข้านะครับเมื่อวาน เมื่อวานแต้มเดียว <laughs> มีมีเจ็ดแปดมีเก้าแปดมาหกแปดทำไปได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ฟังการวิเคราะห์ต่อเนาะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้ครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับ เพราะผมคิดแทบทุกหุ้นทุกลอตโต้นะครับ ยกเว้นมี ก็ถ้าใครติดตามดูจะรู้นะครับว่าคิดอะไรบ้างเนาะยังไงลองพิจารณาดูครับ เอ่ออีแท็กวิ่งผ่านหน้าบ้านซะหนวกหูจริง ฮานอยพิเศษประจำวันนี้เด่นศูนย์รองสี่ครับ เน้นไปที่ศูนย์ครับ เจาะครับ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ครับ จุดสี่ครับ หกสี่ แปดสี่ เก้าสี่ครับผม หลักร้อยหลักร้อยใส่ตัวรองครับคือสี่นะครับผม ครับลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษออกผล สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เมื่อวานฮานอยไหลตามกันไหมก็มีเบิ้ล และเมื่อวานฮานอยปกติตอง <laughs> มาตองเลย โอเคครับไงลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เออผมลืมไป ผมดันพูดว่าพิเศษไปแล้ว <laughs> ถ้าผิดไงก็คงต้องต้องอัดใหม่ ถ้าสังเกตที่ไม่ว่าที่เราไม่พูดคำว่าพิเศษปุ๊บ มันผ่านผ่านเซ็นเซอร์ครับแต่พอพูดคำว่าพิเศษปุ๊บมันจะติดเหลืองเลยต้องแก้ใหม่ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน โอเคครับขอให้รวยฮานอย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแล้วมาเจอกันฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เด็ดมากนะครับเมื่อวานหกหกเน้นไปที่หกหกครับมาหกหกเลย โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ